สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนนะครับ วันนี้อากาศสดใสเลยนะครับ ฟ้าเปิดครับฟ้าเปิด วันนี้ร้านสุณิษาการเกษตรเปิดแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใด จะพ่นยาใส่ปุ๋ย แวะเวียนหรือสั่งมาได้เลยนะครับ อากาศดีครับวันนี้ ปุ๋ยยาเรามีมากมายเลยนะครับ นี่ท่านให้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะมากมาย หลากหลายบริษัทนะครับ มีโปรดีๆจัดมาอยู่ตลอดแล้วนะครับ สอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ แล้ววันนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมเรามีนัดกัน5 โมงเย็น นี่ครับ คุณโลดเขาชะเมานะครับ จะมาบรรยาย เรื่องการทำสวนทุเรียน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเขาทำกันยังไง พี่โลด ทำแล้วประสบความสำเร็จลดต้นทุนจริงๆ ก็เลยอยากมาให้แชร์ประสบการณ์ในการทำสวน ให้กับ พี่น้องชาวสวนทุเรียนจังหวัดตราด หรือใกล้เคียงที่จะ มาฟังบรรยายก็ยินดีนะครับ ทั้งท่านที่ได้รับ การ์ดเชิญหรือไม่ได้รับก็สามารถมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะจัดเตรียมสถานที่สำรอง ที่นั่งประมาณ200นะครับ ประมาณ200ที่นั่ง ท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมเข้าฟังบรรยาย ให้แจ้งลงมาใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ เพื่อจะได้จัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม ให้เพียงพอต่อ ผู้เข้าฟังบรรยายนะครับ หรืออาจจะขาดตกบกพร่องประการใดผมก็ต้องขออภัย ไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ น้องใหม่ครับผมยังน้องใหม่ยังเพิ่งเปิดร้านได้ปีเดียว ยิบซ้ำนะครับยิบซ้ำตอนนี้เหลือไม่มากแล้ว นี่ครับเหลือแค่อยู่มุมนี้เอง แล้วเดี๋ยว ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับทางโรงงานได้แจ้งมาว่าจะเปลี่ยน บรรจุภัณฑ์ใหม่เนื่องจาก กฎหมายใหม่ของ กรมวิชาการเกษตรนะครับ ให้ทำกระสอบใหม่ แต่ทางโรงงานก็รับปากว่า สินค้าคุณภาพยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม จึงแจ้งล่วงหน้า กับสมาชิกและเพื่อนๆลูกค้า ที่ใช้ยิปซัมของกินแคลแม็กอยู่นะครับ หรือท่านใดสนใจก็สั่งจองล่วงหน้ามาได้เลยนะครับ เรามีบริการส่งครับเนี่ยรถเราพร้อม ทั้งรถเล็กรถใหญ่ ใกล้ไกลเราส่งหมดนะครับ จันตราด2จังหวัด หลายๆท่านน่าจะพ่นยานอยู่ครับตอนนี้ อากาศดีมากวันนี้ มองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า วันแรกเลยครับในวันแรกเลย อากาศแจ่มใส ร้านผมตั้งอยู่ถนนรอบอ่างนะครับเนี่ยรอบอ่าง เก็บน้ำสระสีเสียด ในตัวเมืองตราดนะครับท่านใดมาไม่ถูกก็ อยู่ใกล้เคียงวัดบุพารามหรือวัดปลายคลอง แล้วก็สถานที่ราชการก็มีสำนักงานสรรพากรสำนักงานชลประทาน หรือท่านใดมาไม่ถูกก็ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 0848003897 นะครับ 0848003897 ท่านใดมาไม่ถูกสอบถามได้เลยนะครับโทรได้ตลอด วันนี้สวัสดีครับ